สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนูแล้วก็พี่คำรอดนะคะ แล้วก็พี่คำรอดก็มาสงกรานต์เชียงตุงค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรดน้ำสงกรานต์กันนะคะ
มาเลยจ้า มาเลยจ้า
มาเล่นน้ำด้วยกันเลยค่ะ เพลงออกที่ไหนเราก็ไปที่นั่นเลย
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย เจอกันที่รดน้ำนะคะทุกคน ไหนเขาขยันนะ น้องหนุ่มก็กลับมาจากที่เล่นน้ำแล้วนะคะ ก็มาอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำทั้งตัวเลยค่ะ ก็เลยมาอาบน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็จะไปกรวดน้ำค่ะ กรวดน้ำให้ญาติๆที่เสียไปนะคะ ก็ประเพณีที่เชียงตุงนะคะ เขาก็จะกรวดน้ำค่ะ วันกินเนื้อเนี่ยเขาจะไปกรวดน้ำหยาดน้ำให้ญาติๆที่เสียไปเนาะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะกินเนื้อนะคะ เราก็แหว่งเนื้อที่เราจะไปกรวดน้ำนี่นะคะทำบุญอะไรแบบนี้ไว้ส่วนหนึ่งนะคะ นั้นเนี่ยห้ามกินห้ามเตะเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบของเดออะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องแบบว่าทำใหม่ๆเลยนะคะ ที่เราจะไปกรวดน้ำนี่ค่ะ ที่เชียงตุงนะคะไทยขืนนะคะเขาก็จะกรวดน้ำแบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ ปีละ3 ครั้งนะคะ เข้าพรรษาออกพรรษาเนาะแล้วก็สงกรานต์นะคะ ก็จะกรวดน้ำแบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ หมู่บ้านน้องหอมหนุ่มนะคะไหลไข่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปกรวดน้ำกันค่ะ สามพื้น นี่ก็มีแตงโมแล้วก็ขนมนะคะ แล้วก็มี เขียวหวานแล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็มีแคบหมูแล้วก็มีมาม่าแล้วก็มีมะม่วงนะคะ แล้วก็นี่ต้มขมแล้วก็เนื้อซ่าค่ะ แล้วก็เนื้อทอดนะคะ แล้วก็ข้าวซอยจางค่ะ เขากินข้าวซอยทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ นี่ขาดไม่ได้นะคะข้าวแอปค่ะข้าวแอปเนี่ยประเพณีเลยนะคะที่ทำ ในปีสงกรานต์นี้นะคะ นี่ก็ ของหวานค่ะ นี่ก็น้ำ อันนี้ก็กำลังจะไปที่วัดแล้วนะคะ เรากรวดน้ำที่วันส่งแกงกล่องค่ะ วันปีนี้นะคะ พ่อกับแม่ก็นำไปแล้ว
กายนะบะตามนาสะปตาบุปตนังตโยมาตาปิตายาโกอิกาหะตรีภวะเมสเปจันตุเมวะเทปดุราจันตุยาโนปนเตเรสตุสุตาหันตุสวัสดิสาเมดิริยาจันขาเนเตภวะลิสิสุภาวะเสมาครากันโตอาหิปัสสะโตวะนะยามาเตนะคารีปะกะยาตุสราวะสะอุปสกะหะปะตะทะนะกะเจ้าเขาหันตุมีนามาปยะเตจุวะปะโตเมียวว่า ก็ข้ามเหนียว แล้วก็หลวงตาบอกจะจอด ท่านจะว่ากันไปเราบางอย่างเจ้าก็จะพูดกันกับขาเลยงานกันไปเราบางอย่างคล้ายก็จะพูดกันกับไปหนุ่มเสด็จพากันไปพระเสียเจ้าเจ้าหนจะก็เกี่ยวกับทราบว่า ตอนนี้ในการการตีปีเสนาบนอยู่นี่นะมาสังเกตที่สักไปทางนี้ที่การสวนวาซา คนเดียวแต่นั้นกูว่าอุปสรรคบุตรบุตรตมิสหายกับพระเจ้าได้มาสมบัติดอกบานา
ตอนนี้นะคะ เราก็กรวดน้ำเสร็จแล้วค่ะ ก็กรวดน้ำให้ญาติๆ ที่เสียไปนะคะ ก็ตอนเย็นนี้นะคะ ก็จะมีการฉลองสงกรานต์กันนิดๆ หน่อยๆ นะคะ กินหมูกระทะที่บ้านน้องหนุ่มเองค่ะ หมูกระทะ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽၵ်းဢႃႈ ပီႈၶမ်းလွတ်ႈ။ ฉลองหมูกระทะนะคะทุกคน ตอนกลางวันก็ไปเล่นน้ำ แล้วก็มากรวดน้ำ แล้วก็มาฉลองหมูกระทะกันนะคะ นี่
มันมีสายกี่วันไงหนุ่ม มันผมบางห้องไงจริงนะ
แม่กำลังทำอะไร แม่สั่งกันเหรอ แม่ตั้งน้ำนะคะ นี่เราจะทำชาเขียวชาเย็นไปขายที่เขาตักทรายค่ะ แล้วก็นี่เราก็ทำหมูกระทะอีกค่ะ ต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่เชียงตุง <laughs> သမ်ႉသႂ်ႇၼိူဝ်ႉထႅင်ႈၼႆႉ သႂ်ႇၸွမ်းႁိမ်မၼ်းထႅင်ႈလႃႈ ပီႈၶႆႇၵႅဝ်ႈ။
မီးပဵၼ်မႃးၽိုၼ်ႉၼႆႉ တိတ်းမိုတ်ႈ။
ၵေႃႈပီႈၶႆႇၵႅဝ်ႈ။ ใส่เลย ใส่เลย หอมมากๆ เลยค่ะทุกคน หอมมากเลย นี่กินทั้งคืนเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ กินทั้งคืนเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นเลย ที่นี่นะคะ น้องหนุ่มแกะหัวหอมนะคะ ที่จะไปขายของขายส้มตำที่เขาตักทรายค่ะ สงกรานต์นี้นะคะ น้องหนุ่มก็ไปทำบุญให้ญาติๆ ที่เสียไปเสร็จแล้วนะคะ ก็กรวดน้ำแบบนี้ทุกๆ ปีเลยนะคะ ปีละสามครั้ง สามครั้งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกินหมูกระทะนะคะ ฉลองต้อนรับปีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ น้องหนุ่มก็ไปเล่นน้ำมานะคะ แล้วก็กรวดน้ำให้ญาติๆ ที่เสียไป แล้วก็ต่อท้ายด้วยกินหมูกระทะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ ประเพณีที่เชียงตุงก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ พี่ๆ FC ก็มาเที่ยวเชียงตุงกันนะคะ ว่าที่เชียงตุงเล่นน้ำจะสนุกสนานแค่ไหนค่ะ